กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์สรัตวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Azure Striker Gunvolt นะฮะ ก็จริงๆแล้วคลิปเนี้ยผมก็อัดไปแล้วล่ะครับ แต่ ผม ลืมเปิดไมค์นานเลยนะฮะ ลืมไปเลยนะฮะว่าเปิดไม่ได้เปิดไมค์ก็จะเป็นการพากย์ทับแทนนะครับผม ก็เกมนี้ก็จะมีสไตล์คล้ายๆกับ Rockman เลยนะฮะ แต่ว่า ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็คือเราจะต้อง ยิงก่อน ค่อยตีนะฮะ ใช่ต้องยิงก่อนค่อยตี ไม่งั้นไม่แรงเลยนะฮะ ก็ไปดูกัน โดยตรงนี้นะฮะ ในเรื่องตรงนี้อธิบายไว้ว่า ตัวเราเป็นผู้ก่อการร้ายนะฮะ ที่ จะมาปิดชีพไซเบอร์ดีว่าคล้ายๆกับ VTuber อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ ที่ร้องเพลงนะฮะ โดยที่บริษัทตัวร้ายอย่าง ภาคเนี้ยเกมเนี้ยเขาบังคับให้เขาร้อง ส่วนเราเองก็ต้องมาทำตามหน้าที่ก็คือปิดชีพน้องไปนะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้เลย <laughs> ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้แต่เราไม่รู้หรอกอ่ะ โดยที่อาเจ๊แกก็ได้อธิบายสรรพคุณของ น้องคนนี้ไปนะฮะว่าทำอะไรได้บ้าง ร้องเพลงจนคนหลงไหลนู่นนี่นั่น ว่าไป แล้วก็ระหว่างนั้นแกก็ฟาดพระเอกเราด้วยแส้สายฟ้าไปด้วยนะฮะ ฟาดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง แส้สายฟ้าเนี่ยเขาใช้ไม่ได้ผลกับพระเอกเรานะฮะ พระเอกเราเนี่ยคือสายฟ้าเองนะฮะ ก็ ถือว่าแกพลาดอย่างหนักเลย พอมาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ดำเนินภารกิจ เอ่อบุกฝ่าออกไปตรงนี้เพื่อไปที่รถไฟที่บันทึกที่เอ่อ บรรทุกน้องคนนี้เอาไว้นะฮะ เพื่อไปจัดการตามภารกิจไป ก็ ไปลุยกันเลย แต่ก่อนเราจะลุยนะฮะ พรรคพวกที่อยู่องค์กรเดียวกับเรา องค์กรเฟเธอร์นะฮะ ก็จะมาอธิบายนู่นเกี่ยวกับภารกิจว่าให้สำรวจก่อนดีไหม อาจจะเป็นกับดักหรือเปล่า แต่ก็หัวหน้าอย่างคุณอาซิมอก็บอกว่าลุยเลย ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะฮะ คงไม่ใช่แน่นอนและกับดักอ่ะ ก็เพลงเราก็ทำตามหน้าที่เลยนะฮะ ไปลุย ก็ตามที่เห็นนะว่าเกมมันจะค่อนข้างไวแล้วเราก็ต้อง ยิงไปก่อน ถึงจะค่อยช็อตศัตรูที่หลังนะฮะ แล้วก็ เกมนี้นี่จะมีแต้มสไตล์ด้วยนะฮะ คือถ้า เรายิ่งทำได้เยอะ แล้วไปถึงจุดเช็ค checkpoint เมื่อไหร่เนี่ย คะแนนด้านซ้ายบนตรงหลอดเลือดเรานะฮะ มันจะเพิ่มขึ้น คะแนนนี้จะส่งผลให้เราได้รับ rank ภารกิจที่มากขึ้นด้วยนะฮะ ก็คือถ้าเรายิ่งสูงๆไปเราจะได้ rank S rank S บวกก็จะได้ของเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ตรงนี้อาซีมอเขาจะมาอธิบายเกี่ยวกับ อี พี ก็คือพลังงานที่เราจะใช้ในการโจมตีศัตรูนะที่อยู่ด้านล่างจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เขาบอกว่าอย่าให้มันหมดเด็ดขาดเลยนะฮะ ต้องพยายามเติมให้มันเต็มตลอดโดยการกดลงสองครั้งแบบรัวๆแล้วเปาะๆเลยนะฮะ เออพลังของเราจะกลับมาเต็มเหมือนเดิมให้ได้ใช้ ถ้าว่ามันหมดไปจะเกิดสถานะ overheat ก็คือเราจะใช้พลังสายฟ้าเราไม่ได้เลยสักอย่างนะฮะ สักอย่างเลยทีเดียวทำอะไรไม่ได้เลยง่อยเลยอะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือสาเหตุที่ผมต้องยิงปักสองตัวก่อนแล้วค่อยเอ่อปล่อยทีเดียวนะฮะว่ามันจะเป็นสไตลิสต์คะแนนก็คือถ้าเราสามารถยิงสองตัวตายพร้อมกันได้ จะได้คะแนนบวกเพิ่มเยอะกว่ายิงธรรมดาแน่นอนฮะ ก็คือจะได้บวกเป็นหนึ่งร้อยคะแนนตามด้านซ้ายเลย แล้วก็จะคะแนนจะถึง หนึ่งพัน เร็วขึ้นนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นระบบที่เกมเนี่ยเขายัดเข้ามาแบบเท่แล้วก็มีประโยชน์มากคือระบบท่าไม้ตายนะฮะ ท่าไม้ตายถ้าเป็นท่าใหญ่ๆแบบที่มีภาพเนี่ยตามที่เห็นก็คือ จะเป็นการ reset คะแนนด้วยนะฮะ แล้วก็ทำ damage อย่างต่อเนื่องรุนแรงกว่ายิงธรรมดา แต่ว่าถ้าเราจะใช้เนี่ยคิดให้ดีๆก่อนใช้นะฮะ เพราะว่าถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะๆ ถ้าเราเผลอไปใช้เนี่ยคะแนนเราจะหายหมดเลย แต่ไม่ได้หายในทางที่ไม่ดีนะ แต่จะไปขึ้นเป็นคะแนนด้านบนแทนนะ สามารถใช้ได้หลายสถานการณ์เลย ถือว่ามีประโยชน์มาก ส่วนตรงนี้คือกันโบของเราเนี่ยบุกเข้ามาที่โบกี้สุดท้ายที่เป็นที่ซ่อนของ Cyber Diva เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันมีสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ Cyber Diva เนี่ยมันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่โปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาให้ร้องเพลง แต่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆที่มีพลังพิเศษเป็น เอ่อ Cyber Diva ตัวนี้นะฮะ ก็คือถือว่าช็อกมากเลยทีเดียวที่ไอ้บริษัทเนี่ยเอาเด็กคนนึงเนี่ยมาร้องเพลงโดยที่บังคับให้น้องร้องเนี่ย อืม ถือว่าไม่ค่อยจะสร้างสรรค์เท่าไหร่ แบบนี้สร้างศิลปินเองก็ได้มั้ง ไม่ใช่เอาใครมาร้องก็ได้เนี่ย บังคับร้องเลยนะประเด็นนะ และด้วยความที่กันโวเราเป็นพระเอกนะฮะ เห็นน้องเป็นอย่างเงี้ย มีภาพคล้ายๆตัวเองในสมัยอดีตที่ เอออาซิมอฟช่วยเขาออกมา เขาก็อยากจะช่วยเด็กคนนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ถามไปว่าน้องต้องการอะไร น้องต้องการอิสรภาพ แต่ตอนนั้นอ่ะ เออหัวหน้าอย่างอาซิมอฟนี่คือไม่ยอม เพราะว่าแกก็น่าจะเป็นห่วงอ่ะ เพราะว่าถ้าเอาออกไปแล้วกันโวจะอยู่ยังไง จะทำให้เด็กคนนี้ปลอดภัยไปตลอดได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้ทั้งทุกคนอ่ะ เป็นถือว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งมันผู้ก่อการร้ายอ่ะ ชีวิตมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วฮะ เขาก็เลยจะต้องถอนกันโวออกจากการเป็นสมาชิกเฟเธอร์ไปนะฮะ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ลบล้างหรอกว่าแกเป็น เอ่อ ผู้ร้ายนะฮะ ยังเป็นผู้ร้ายอยู่เหมือนเดิม เป็นสามัญชนคนธรรมดาแล้วก็จริงในสังคมแต่ว่า หน้าแกมันดังไง คนดังก็อย่างนี้แหละก็หลังจากการวอออกมาจากหน่วยเฟเธอร์ แล้วเขาก็มาทำงานเป็นฟรีแลนซ์ได้ครึ่งปีกับน้องซีอัน นั่นแหละครับ ชื่อญี่ปุ่นมันก็จะอ่านยากๆนิดนึง ก็แกจะอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากผู้มีพลังพิเศษคนแรกเกิดถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ปุ๊บด้วยพลังที่แบบไม่มีใครรู้ เขาก็เลยเรียกไอ้พลังนี้ว่าพลังชีวิตที่เจ็ดเซปติมานะฮะ ซึ่งพวกซูเมรากิเนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่มายาวนานแสนนานแล้วฮะ อาจจะอยู่ก่อนยุคกลางอีก ก็ได้เอาผลประโยชน์จากตรงนี้มาใช้โดยเคลมว่าไอ้พลังเนี้ยมันเป็นภัยพิบัติต่อโลก ก็เลยจะต้องเอามาทำให้มันแบบเป็นประโยชน์บ้าง เริ่มไปเก็บมาบ้าง ทำงานทดลองบ้าง ตายบ้าง คือทำเยอะมากฮะ กับไอ้พลังเนี้ย ซึ่งมันแบบเป็นแค่ข้ออ้างเฉยๆฮะ เป็นแค่ข้ออ้าง ทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมานะฮะ ถือเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ แสบใช้ได้เลย เพราะว่าเป็นบริษัทที่มีอำนาจที่สุดในประเทศตอนนี้แล้วฮะ ไอ้ซูเมรากิกรุ๊ปเนี่ย แต่ว่าก็ได้มีกลุ่มคนบางคนที่คิดว่าการทำอย่างเงี้ยคือมันมากเกินไปหรือเปล่า จึงเกิดเป็นหน่วยเฟเธอร์ขึ้นมาเป็นหน่วยข่าวเกี่ยวกับอิสรภาพและกฎหมายที่แบบไปไม่มีขีดจำกัดเลย ก็คือเป็นหน่วยนี่แหละ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นหน่วยที่กันโวลอยู่นั่นเองฮะ ก็ไอ้สองคนไอ้สองกลุ่มนี้ก็ห้ำหั่นกันมาตั้งนานละ อืมก็แค้นกันแหละ อืม ไม่งั้นกลุ่มเฟเธอร์นี้ไม่ดังแน่ๆแหละ ก็ตัดมาที่กันโวลที่อยู่ที่บ้านครับกำลังเพิ่งทำภารกิจเสร็จมาแล้วคุยกับโมนิก้าเรื่องต่างๆอยู่ ส่วนโมนิก้าก็ถามไถ่นู่นนี่นั่นว่าไปกับเป็นครอบครัวกันอะไรอย่างนี้แต่กันโวลเขาซึนเหมือนเขาจะซึนนิดนึงอะนะแบบว่าอย่ามาทำตัวนุ่มนิ่มนุ่มฟูใส่ฉัน เออ ก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วโมนิก้าก็ถามว่าทำไมไม่กลับมาที่เฟเธอร์ กันโวลก็ตอบไปว่าไม่เอาอะ อย่างเงี้ยดีแล้ว ที่มาทำงานให้ก็เพราะพวกเองจ่ายจ่ายเงินดีแค่นั้นแหละนะ ซึนอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าตอนนี้น้องเซียนอะต้องการครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใดเลย เขาก็อยากจะมอบสิ่งนั้นให้ เหมือนกับที่อาซิมอฟมอบให้เขาเหมือนกัน อ่า แล้วก็โมนิก้าก็เหมือนจะงอนนิดนึง แกก็เลยวางสายไป เราก็มาคุยกับ เอ่อ ซีอานจังต่อนะฮะ ตามบทแล้วเราก็มาเริ่มด่านแรกกันเลยนะฮะ เป็นด่านใต้ทะเลนะฮะ เป็นด่านของบอสตัวแรกของเกมนี้ที่แล้วแต่คนเถอะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็เลือกตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะ ด่านนี้ก็จะมี ศัตรูมากมายฮะ อย่างเออไอตัวคีบเนี่ยมันจะ เออเราไม่สามารถใช้ไฟฟ้าในช็อตมันได้ตรงๆนะ เราต้องยิงปืนใส่มันก่อน แต่ตัวมันค่อนข้างบางนะ ยิงสองนัดก็ตายแล้วนะฮะ แต่ถ้าเราโดนมันขึ้นมาคือมันจะหยิบไฟฟ้าเราไปเลยจนเราแบบ overheat นะฮะ ก็ระวังตัวกันด้วย แล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็คือ เออเด็กแว้น เด็กแว้นประจำถิ่นนะฮะ มาเป็นล้อเลย เขาจะพุ่งใส่เราด้วยความเร็ว แต่ว่าถ้าเราอยู่เหนือเขาหรืออยู่บนกำแพงเนี่ย เขาจะชนกำแพงแล้วก็ฆ่าตัวตายไปเลยนะฮะ ถือว่าน่าเศร้าทีเดียว เขาตามได้อย่างเดียวแต่เขาโดดไม่ได้นะ เขาเป็นล้อนะเอง และด่านนี้ฮะจะมีกิมมิคเป็นประตูวาร์ปแบบสุ่มนั่นเอง ถ้าเราเดินไปตรงไหนปุ๊บเนี่ย มันจะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งที่มันจะดูบิดเบี้ยวสุดๆเลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราอยู่ที่ไหน ใช่ แล้วมันก็เฉียงนู่นนี่นั่นบ้าง เราก็ต้องวิ่งผ่านด่านไปฮะ เพราะว่าถึงสุดลายเขาก็จะวาร์ปเรากลับมาที่เดิมอยู่ดีนะ ไม่มีการสุ่ม สถานที่ไปไหนหรอกฮะ เขาล็อกเลยว่าถ้าเราลงมาตรงนี้เขาจะไปตรงนี้ นะฮะ แล้วหนึ่งในสถานที่ที่วาร์ปไปเนี่ยจะมี secret เป็นของให้เก็บอยู่ด้วยนั่นเอง อ่า ตรงนี้จะมีของให้เก็บจะเป็นซ่อนอยู่ด้านล่างเนียนๆเลยฮะ ตรงขอบเลยฮะ แต่ตอนนี้คงเก็บไม่ทัน เพราะว่าเดินไปสุดลายก่อนเขาก็วาร์ปกลับบ้านเลย ยังไม่ทันได้เก็บเลยแท้ๆด้วย อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นรองบอสนะฮะ ก็คือเขาจะให้เราจัดการศัตรูตามที่มาร์กเอาไว้ด้านล่างว่ากี่ตัวกี่ตัวจัดการให้หมดปุ๊บเราก็จะผ่านไปนั่นเองฮะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆคะแนนผมจะครบ หนึ่งพัน แล้วมันจะมีเพลงขึ้นมาฮะ ไม่ใช่เพลงประจำของเราแต่เป็นเพลงที่ น้องมอร์โฟของเราร้องนั่นเองฮะ ซึ่งค่อนข้างจะบันเทิงอารมณ์ได้ดีเลยทีเดียวระหว่างต่อสู้นะฮะ หลังจากที่เราฝ่าดงกระสุนปืนดง monster อะไรก็แล้วแต่มาฮะ เราก็จะมาถึง จุดบอสของเราที่มีชื่อว่าเมรักนะฮะ ก็เขาเป็นคนคุมที่นี่เป็นหนึ่งในพนักงานของซูเมรากินั่นเองฮะ แต่ ไม่ค่อยมีความเป็นพนักงานเท่าไหร่ เพราะว่าแกเป็นคนขี้เกียจนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นบอสที่ ค่อนข้างจะเก่งใช้ได้เลยนะฮะ แกบอกว่าไม่ทำไมเราไม่ตายสักทีทั้งที่พยายามจะจับกดน้ำไปแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะฮะ ตอนที่เราอยู่ด่านตะกี้พยายามกดน้ำเราไม่ตายฮะ รอดมาได้ รอดมาได้เร็ว แกก็เริ่มรำคาญเราก็อยากจะทำงานให้มันจบๆจะได้ไปเล่นเกม เด็กติดเกมดีๆนี่เองฮะ ส่วน pattern ของแกนะ ถ้าแกอยู่บนอากาศเนี่ยเราแล้วเรา อยู่ด้านล่างฮะ เขาจะเล็งมาที่เราพยายามไปอยู่ด้านหลังเขาเขาจะต่อยไม่ได้นะฮะ วงมันไม่ได้ เขาจะต่อยเราไม่ได้เลย เป็น blind spot นะฮะ แต่ว่าแกพูดว่าให้ให้นี่ก็แปลว่าเขาจะปล่อยหมัดใหญ่นะฮะ ก็สังเกตวงวาร์ปดีๆ ถ้าวงวาร์ปไปอยู่ฝั่งไหนเราควรจะไปอยู่ตรงข้ามให้เร็วที่สุด ไม่งั้นโดนต่อยปลิวตามในภาพเลยนะฮะ ปลิวเลย หมัดคนยักษ์ยางยืดเลยนะแบบนี้ ส่วนถ้าไม่ตายเลซี่เลเซอร์นี่หลบไม่ยากฮะ พยายามไปอยู่ตรงข้ามเป็นมุมๆอ่ะ พยายามไปอยู่ตรงมุมเลยฮะ แล้วก็เห็นเลเซอร์มาตรงไหนแล้วก็หลบๆ ค่อยๆหลบไปฮะ ว่าสุดท้ายจะมีช่องว่างให้เราหลบได้อยู่ดี แล้วเราก็จะรอดนะ แต่ว่าผมผิดพลาดไปนิดนึง <laughs> เอาแต่ยิงอยู่ได้
アームドブルーライトニングスフィア。眠い。
หลังจากเสร็จภารกิจกลับบ้านมาฮะ เซโนจะทักเรามาถึงกับ เอ่อ เกี่ยวกับอาวุธใหม่ของเรา มันไม่ใช่หรอกอาวุธใหม่ เป็น setting กระสุนปืนใหม่ของเรานั่นเองฮะ ก็จะเรียกว่านากะ เป็นกระสุนปืนที่มีเอาไว้ชาร์จ แล้วก็มี tracking ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็คือจะสามารถ track มอนได้หลายตัวนะฮะ แต่ว่าประสิทธิภาพจริงๆแล้วก็คือการชาร์จยิงทะลุแล้วก็ เอ่อช็อตทีเดียวเลยนะฮะ ก็แกก็เซโนก็บอกว่าให้ลองเอาไปใช้ดู เพราะว่าเราการโวเนี่ยปรับแต่งปืนค่อนข้างจะเก่งนะฮะ ส่วนตอนนี้จะเกี่ยวกับการรับ challenge นะฮะ ก็คือ challenge เกี่ยวกับด่านนั้นๆ แต่เราต้องเล่นจบด่านไปรอบนึงก่อนนะฮะถึงจะรับได้ เล่นไม่ผ่านไม่เป็นอะไรฮะ แค่เสียเวลาเฉยๆ ก็ผมจะตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์ผมก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าด่านสองครับ บ๊ายบายครับผม